สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆใน Channel YouTube ค่ะ ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราพามารีวิวชุดแต่งนะคะ เป็นกันชนเสริมหน้าแล้วก็กันชนท้ายนะคะ ของแบรนด์ LWN กับคันนี้ค่ะ Ford Everest นะคะ ตัว Next Gen Model ปีล่าสุดปี 2022 นะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้กันชนเสริมนะคะ เอาไว้ป้องกันบริเวณด้านหน้าด้านท้ายรถนะคะ ที่เป็นเหล็กนะจ๊ะ ตัวนี้ค่อนข้างแนะนำเลยนะคะ ราคาซอฟต์ๆราคาเบาๆค่ะ เหมือนเดิมติดตั้งฟรีที่ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ตัวงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น B bar ค่ะ เป็นกันชนเสริมหน้าแบรนด์ LWN เป็นงานเกรดส่งออกนั่นเองนะคะ ตัวแป๊บจะเป็นแป๊บกลมนะคะ แล้วก็เป็นงานเชื่อมติดทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึงในส่วนของขายึดจะเป็นขายึดติดกับบอดี้ตัวกันชน เพราะฉะนั้นแน่นหนาแล้วก็แข็งแรง ที่สำคัญรุ่นนี้เป็นแบบเสริมหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆ ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องตัด เหล็กใดๆนะคะ ไม่ยุ่งกับตัวรถใดๆ ก็คือจะยึดบริเวณแชสซีเดิมของตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวงานเชื่อมแป้นรองรับสำหรับใส่ตัวไฟสปอตไลท์มาให้ด้วย แต่ว่าทางเนี้ยกรณีถ้ารถคุณพี่เป็นรุ่นตัว 4x4 นะคะ ตัวไทเทเนียมที่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็อาจจะต้องระวังเพราะว่าตัวไฟถ้าใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยอาจจะไปกระทบกับระยะของเซ็นเซอร์นะคะ ก็อาจจะดูเป็นตัว ไฟแบบอื่นแทนนะคะ ที่อาจจะติดกับบอดี้ตัวกันชนหรือแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ในเซ็ตจะมีตัวห่วงโอเมก้าสีแดงให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับยางรองให้แบบนี้ เวลาใช้งานจริงเขาก็จะได้ไม่งอกแงกนะคะ แล้วก็ตัวงานทำสีดำด้านค่ะ แผ่นเหล็กด้านหน้าจะทำเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ฉลุโลโก้ LWN 4x4 แบบนี้นะคะ ด้านในเป็นแป้นสีแดงโลโก้ก็จะได้ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ในส่วนของขายึดนะคะ ขายึดมาตรฐานเลยค่ะ ตัวนี้ขายึดจะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยคุณพี่ ขาเข้าไปด้านในอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ <laughs> นะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าขายึดเขาเนี่ยจะติดกับบอดี้ตัวกันชนเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณตัวขาเขานะคะ ที่จะอยู่ด้านใน แล้วก็อันนี้ใส่กันแคร้งไปด้วยนะคะ กันแคร้งตัวนี้จะเป็นแบรนด์ TWI นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อยู่ด้านล่างเป็นกันแคร้ง4ชิ้นนะคะสำหรับรถตัว 4x4 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ อาจจะไล่ยากสักนิดนึงคุณพี่ <laughs> น้องงงแล้ว <laughs> ในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ ออกมาจากด้านหน้านะคะ ระยะประมาณนี้กำลังดีค่ะ ไม่ยื่นเยอะเกินไปนะคะ รายละเอียดตัวบอดี้เขาก็คือกระชับกับตัวรถกำลังดีนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับกันชนเสริมหน้ารุ่น B Bar นะคะ เป็นแบรนด์ LWN นั่นเองค่ะ มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ สามารถเพิ่มไฟสปอตไลท์ได้ แต่ว่าทางนี้ถ้ารถคุณพี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็อาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าระยะตัวไฟเนี่ยอาจจะไปบังระยะของเซ็นเซอร์ได้นะคะ รุ่นนี้ก็คือติดตั้งได้เลยไม่ต้องดัดแปลงนะคะขายึดเขาจะเป็นขายึดติดกับบอดี้ตัวกันชนก็คือแข็งแรงแน่นหนานะคะยึดบริเวณแชสซีด้านหน้าของตัวรถแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตัวงานไม่ยื่นออกมาเยอะนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะดูยื่นเทอะทะเกะกะหรือเปล่านะคะก็เป็นระยะที่สำหรับการกระแทกได้ดีนะคะ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ค่ะสำหรับกันชนเสริมหน้าแบรนด์ LWN รุ่น B Bar นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันชนเสริมท้ายกันบ้างนะคะจะเป็นทรงเดียวกันเลยค่ะในส่วนของกันชนเสริมท้ายนะคะ จะเป็นตัว T-bar นะคะเป็นงานแบรนด์ LWN เช่นเดียวกันนะคะ ทรงเดียวกันเลยค่ะสังเกตก็คือทุกอย่างคล้ายกันเลย แต่ว่าก็จะโอบมาด้านข้างเยอะกว่านะคะถ้าเทียบกับตัวกันชนเสริมหน้า เป็นขาติดกับบอดี้ตัวกันชนเช่นเดียวกันนะคะด้านข้างก็จะเป็นแป๊บกลมค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแป๊บเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการป้องกันการกระแทกได้ดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นงานเชื่อมติดทั้งหมดค่ะรวมถึงขายึดก็จะติดกับบอดี้ตัวกันชนมาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คาดด้วยแผ่นเหล็กสีเทาเข้มนะคะตัดกับตัวงานสีดำด้านสีจะเป็นสี powder coat ทั้งหมดเลยนะคะ ผ่านกระบวนการอบสีกัดสนิมให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมนะคะมาพร้อมโลโก้ฉลุคำว่า LWN 4x4 ตัวนี้จะเป็นงานมาตรฐานเกรดส่งออกนะคะ แล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงร้อยยางไว้ด้านในทั้ง2ห่วงเลยค่ะตัวห่วงเนี่ยเขาจะให้ทั้งกันชนเสริมหน้าแล้วก็กันชนท้ายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวขายึดอย่างที่บอกจะติดกับ ยึดบริเวณแชสซีด้านท้ายของตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงนะคะ ไม่ใช่ขาต่อค่ะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของระยะด้านข้างนะคะก็คือออกมากำลังดีไม่ได้ยื่นเยอะนะคะ เป็นงานโอบมาด้านหลัง รวมถึงด้านข้างนะคะระยะออกมาจากตัวรถก็กำลังสวยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเกะกะแต่ว่าช่วยป้องกันด้านท้ายได้ดีด้วยนะคะ ระยะด้านท้ายที่ยื่นออกมาก็คือกำลังสวยนะคะ กระชับกับตัวรถกำลังดีเลยเพราะฉะนั้นคุณพี่มั่นใจได้ว่าใส่ออกมาก็จะไม่ได้เทอะทะหรือว่าเกะกะนะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเผื่อใครอยากจะได้กันชนเสริมท้ายนะคะที่ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถนะคะไม่ต้องถอดไม่ต้อง ไปเกี่ยวข้องกับบริเวณตัวแชสซีเดิมนะคะไม่ต้องดัดแปลงใดๆก็ค่อนข้างที่จะแนะนำนะคะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยได้มาตรฐานเป็นงานออกแบบตรงรุ่นอยู่แล้วนะคะในส่วนของกันชนท้ายรุ่น T-bar ค่ะสำหรับแบรนด์ LWN ด้านท้ายตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,500 เช่นเดียวกันนะคะราคานี้ก็คือติดตั้งให้ด้วยเลยเข้ามาหน้าร้านนะคะคุณพี่ค่ะแต่อย่าลืมเช็คของก่อนนะคะเพราะว่าสินค้าเป็นงานออกแบบตรงรุ่นนะคะแล้วก็เราจะต้องเช็คกับโรงงานก่อนว่าสินค้ามี หรือเปล่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแล้วเสียเที่ยวเนาะฝากไว้ด้วยนะคะกับกันชนหน้าแล้วก็กันชนท้ายแบรนด์ LWN ค่ะ สินค้ามาตรฐานส่งออกนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาค่ะ ติดตั้งที่หน้าร้านวันนี้นะคะ เฉพาะกันชนหน้า 5,500 บาท กันชนท้าย 5,500 บาท เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะใส่กับ Ford Everest นะคะ เป็นตัวโมเดลปีล่าสุดนั่นเองค่ะ 2022 ตัว Next Gen นะคะ รองรับในส่วนของฟังก์ชันทุกอย่างเดิมของตัวรถนะคะ ไม่ได้บังเซ็นเซอร์ใดๆนะคะ ติดตั้งไประบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะทุกจุดก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ได้มีเสียงรบกวน หรือว่าไปยุ่งกับระบบเดิมของตัวรถแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเรามาจบไปด้วยภาพกันชนหน้ากันบ้างนะคะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจรุ่นนี้นะคะ อย่าลืมทักแชทเข้ามาสอบถามสินค้าก่อนนะคะ เป็นงานออกแบบตรงรุ่นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ถูกแน่นอน